ไข่ตุ๋นร้อน ไข่ตุ๋นอยากลงล่าง เดี๋ยวค่อยลงนะคะ มันร้อนเนาะ ร้อน ไข่ตุ๋นร้อนนะเนี่ย รู้เปล่าร้อนเนี่ยเนาะลูกเนาะ ไข่ตุ๋นหล่อเนี่ยหล่อไหมครับอุ้ยหล่อจังเลย ไข่ตุ๋นหล่อจังเลยร้อนด้วยอะ ร้อนเหรอลูก น้องร้อน อ่า เดี๋ยวค่อยลงนะลูกนะ เดี๋ยวให้โตก่อนค่อยลงได้ไหมอะลงเองก็ไม่ได้ต้องอุ้ม นั่งตรงนั้นเลยลูก มีจิ้งจกด้วยเหรอบ้านเรามีจิ้งจกปะ เห็นไหมลูก ไหนพี่วุ้นอยู่ไหน ฮะไข่ตุ๋นส่องดูกระจกดูตัวเองอีก ลงล่างเหรอลูกเหรอ ลงล่างเหรอโน่นเหรอ ไหนไปตรงไหนนะ พี่วุ้นนอนอยู่เนาะ ไปกวนพี่ไม่ได้เนาะลูกเนาะ แมวกัดเอา ไข่ตุ๋นร้อนครับพูดดิลูก ร้อนเดี๋ยวให้พ่อจ๋าเปิดแอร์ให้เนาะ พ่อจ๋าเปิดแอร์ให้ลูกด้วยนะพ่อจ๋านะอย่าดื้อนะพ่อจ๋านะ เปิดแอร์ให้หนูด้วย